ว้ายรู้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระบอกหรือซาอุ้ยปลาซาใช่ไหมลุงปลาซานะตัวมันสั้น อู้ตกกระจาย ตัวใหญ่อีกจ้า
วิ่งมาเลย
อ่ะ
ไอ้นู่นไม่ตรงอ่ะตรงนั้นเราตั้งนู้น ไม่รู้เลยเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่สุดๆใส่สวิงไหมลุง
ใช่เฮ้ยเลย ไม่ต้องถอยแล้ว
อุ้ยตัวเดียว ใหญ่กว่าที่เคยได้มาทุกครั้งเลยนะ ใหญ่สุดๆสวัสดีค่ะสวัสดี FC ลุงบ่าวสาวปูทุกคนนะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่19กุมภาพันธ์2566ลุงบ่าวหันมามอง กลัวสาวปูจำวันผิด <laughs> วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ที่19กุมภาพันธ์2566นะคะเพื่อนๆวันนี้พาทุกคนมาลงทะเลวางอวนกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
ไปจ้าได้ปลาตัวหนึ่งแล้วนะ คลื่นเริ่มจะแรงหรือว่าน้ำมันขึ้นก็ไม่รู้นะแต่ว่ามืดฝนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ลุงรีบจับ รีบจับเลยจ้า ปลาซานะ โอ้ยมืดฝนยังไงไม่รู้นะ
เนี่ยมา
แต่ว่ามันเป็นคลื่นอีกแล้วนะเพื่อนๆ เริ่มจะมีลม
ใช่ใช่
โอ้ สองตัวติดกัน
หลังหลังหลัง
เป็นคลื่นนะไม่ชอบเลย อีกตัวนะจ๊ะ
ตัวแข็งเลย
อุ้ยไม้มานู่นลุงกำลังเบี้ยวมาตวงด้วย ระวังมันทิ่มอวน
เยี่ยมใหม่เลยเต้กัน
นี่
ของเรา
โอ้ติดเป็นแถวเลยนะเพื่อนๆ อุ้ยข้างหน้าก็ติดอีกตัว อุ้ยนี่ก็อีกตัว เยอะมาก นั่นไงนั่นไงนั่นไงนู่นข้างหน้าก็มีอีก
จะปลานี่เลย
โอ้ยเนี่ยตะเดดกินร้อยมัน โอ้ด้านหน้าก็มีอีกนะจ๊ะ หนูใหม่เลยหนูลอยมาแล้วแล้วหนูกำลังขัน
เริ่มรู้แล้ว
ปลาซาตัวใหญ่จ้า หัวโตโต อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มากเลยจ้าเพื่อนๆปลากระบอก
โอ้ยรู้เลย
อุ้ยอุ้ย กระบอกหรือซาอุ้ยปลาซาใช่ไหมลุงปลาซานะตัวมันสั้น อุ้ยตกกระจาย
เดี๋ยววนคาด
วันนี้ได้อวนใหม่มาเลยนะไม่มีการว่าจะหลุดรอดไปได้สักตัว <laughs> ติดหมดนะเพื่อนๆ อุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ยลมก็แรงมันดึงนะ อุ้ยตัวใหญ่อีกจ้า อุ้ย ตัวใหญ่อีกจ้า
วิ่งมาเลย ไอ้นู่นไม่ตรงอ่ะตรงนั้นเราตั้งนู้น นี่ตัวเดี๋ยวนี้
อุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่อีกจ้าเพื่อนๆ
กลางไอ้นั่น มัน
อุ้ยปลาทรายตัวใหญ่อยู่ด้านบนด้านล่างลุงด้านล่างอุ้ยลุงก็ยกเกือบหลุด ใส่เลยเอาใส่ในนี้เหรอ อุ้ยโคตรปลากระบอกเลยจ้า
จริง
อุ้ยตัวใหญ่สุดๆ
ไม่ได้แล้ว
อุ้ยใหญ่ วัดแขนลุงดูหน่อยลุง นั่น นั่นไงนั่นไง <laughs> ใหญ่ ใหญ่มาก ปลาทรายจ้า
ใช่แล้ว
ปลาทรายอีกจ้าไม่ต้องตักนะติดอยู่ ปลาทรายอีกจ้า มืดแล้วนะจ้าเพื่อนๆ <laughs> ฝนก็มาแล้วนะ ฝนตกด้วย
ตกแล้ว
เอาไหนลุง เอาปลาให้ดูหน่อยสิ
โอนโอนโอน ไอ้ยะ
ว้าวอุ้ยหอยหล่นอยู่ตัวหนึ่งลุงเอาหอยออกก่อน
ถ่ายได้อยู่ ถ่ายได้ถ่ายได้
ปลากระบอกตัวใหญ่มากเลยจ้าเพื่อนๆนี่นะ นี่ แยกให้ดู นี่ ปลากระบอกมีแต่ไซส์สวยๆเลยนะวันนี้ ทั้งปลากระบอกแล้วก็ปลาซานะไม่ใช่ปลากระบอกอย่างเดียว นี่ ปลาซาคล้ายๆปลากระบอกนะแต่หัวมันจะสั้นกว่า ตัวจะสั้นไม่ใช่หัวสั้นนะพูดผิด ตัวสั้นนี่ นี่ปลาซาตัวใหญ่ๆนี่ปลากระบอก หูปลาทรายตัวใหญ่ 4-5 ตัว นี่ปลาซา ปลาทรายอีกนะเพื่อนๆ นี่ปลาทราย ได้ปลามงมาด้วยตัวหนึ่ง หูปลากระบอกไซส์สวยมากเลยจ้า คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ฝนตกหนักเลยนะคะเพื่อนๆ